ตรงนี้คือตำบลอะไรนะ
บางชะนีจ้ะ
ตำบลบางชะน
อำเภอีบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้ะ
บางบานน้ำลดแล้วนะ <laughs> ถูบ้านล้างบ้านกันน่าดูเลย เออ นี่มันท่วมไปถึงถึงชั้นบนนู่นเลยไหม
ถึงจ้ะ
ชั้นบนนู่นเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้เนี่ยตอนนี้ต้องต้องมาล้างบ้านกัน
จ้ะ แล้วนี่ฉัน
มีคนป่วยติดเตียงอยู่บ้านนี้บ้างไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเลย
จ้า
น้ำท่วมเนี่ยกลัวงูไหม
กลัวจ้ะทั้งงูทั้งตะขาบของสัตว์นี่แหละฉันกลัวทั้งนั้นเลย นอนไม่เคยหลับเลยจะร้องไห้ทุกคืนเลยจ้ะ
อืม อืม แหมมัน เป็นวิบากกรรมของคนบางบานจริงๆเนาะ
จ้ะ
ทุกปี
ฉันพูดอะไรจะร้องไห้
อืม
ไม่เคยมีความสบาย
เนี่ยแล้วตั้ง
นอนก็กลัว แห้งแล้วท่านช่วยหน่อย
เนี่ยแล้วตั้งแต่สาวๆมาเด็กๆมาคือมันก็ไม่ท่วมมากขนาดนี้เนาะ
จ้าไม่เคยเลยจ้าตรงนี้แหละ
มันหนักกว่าทุกปีเลยนะเนี่ย
จ้าจ้าหนักกว่า ฉันบอกเราทุกวันเนี่ยแล้วฉันนอนไม่หลับแก่แล้วนอนไม่เคยหลับเลย
โอ้คนบางบานน่าสงสารจริงๆ โอ้ มารับคืนบ้านใหม่นะ
จ้า
บ้านหลังเก่าแต่ว่าน้ำไปแล้ว
จ้า
น้ำไปแล้วมา พระพระมารับขึ้นบ้านใหม่
ดูงูงู งู
<laughs> โอ้น้ำท่วมจนเกือบมิดหลังคาเลยอำเภอบางบานเราถือว่า
พระอาจารย์ขึ้น
เป็นแหล่งรับน้ำจริงๆอืมทุกบ้าน ท่วมอย่างนี้อยู่ สามสี่ เดือนแล้ว นะวันนี้ก็ถือโอกาส ต้อนรับสู่บ้านใหม่ทุกบ้านเลย เริ่มต้นใหม่ด้วยต้นเก่าเริ่มบ้านใหม่ด้วยบ้านเก่านั่นแหละ อืม
นี่งูเห่ากัดเลยเป็นงูเห่าทีแรกมันก็ไม่รู้ว่างูอะไรไปอยู่มาสองคืนโรงพยาบาลจ้ะ
อ๋องูเห่ากัด อืม อืมจริงๆอะงูหลามมันนอนมันมันอยู่ตรงไหน
หัวนอนจ้ะ
อ่าอยู่หัวนอน
นะไปตีนจ้ะงูเห่า
ก็งูเห่าอีกตัวหนึ่งนอนอยู่กับงูทั้งหัวทั้งปลายเท้าเลย
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อายุปีนี้แปดสิบสี่นะ
แปดหกจ้ะ
โอ้แปดหก แม่แปด
เรียกแก่สองปี
แปดแปด
เท่าไหร่แม่อายุ
เสียนั่นไปเถอะอะไร
แต่ดีนะตอนช่วงน้ำท่วมมาลูกๆก็ไม่ทิ้งแม่เลยเนาะ
นี่เขาไปอยู่ในเมืองแล้วก็เพิ่งกลับมาเพราะว่าพี่สาวให้มาดูเพราะแม่เขาชอบ
อืม